ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแกะผักสลัด เพิ่นชื่อสลัดอเมริกันเพิ่นนี่ครับ ผมเพาะมื้อวันที่ 7 เพาะไว้วันที่ 7 จางๆหน่อยนะครับเด้อ เพาะวันที่ 7 เดือน 3 มื้อนี้วันที่ 11 โอ้ หลายมื้ออยู่แล้วครับ 3 มื้อ 4 มื้อ เอามาแกะเบิ่งว่ามันหน้าตามันสิเป็นจั่งใดครับ สวัสดีมื้อฝนตกรินนะครับเด้อ คนภาคกลางก็จะบอกว่าฝนตกพรำๆ นะท่านว่า เอามาแกะกัน บ่ค่อยสวยนะครับ ตอนวิดีโอผมนะ ผมถ่ายอยู่เพราะมันนี่แหละ เอามือถ่าย ขากล้องขาหยังก็บ่มีเขาดอก เอาตามกระเยิมเขานี่แหละครับ ชาวบ้านครับ พอไว้ 4 มื้อครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะมึง คัตเตอร์สั่งมาจากประเทศนอกพุ่นละครับ คัตเตอร์ผม <laughs> จะตัวตนกัก เอามามึงครับ เปิดผ้าอบ อยู่นี่บ่มีนางโมรานะครับ มีแต่ผักสลัด <laughs> โอ้ งามแฮงครับพี่น้อง งาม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  ขึ้นแทบทุกต้นเลยครับ ผักสลัดเพิ่นจะมักไอ้นี่นะครับ ผักสลัดเนี่ยเพิ่นจะมักไอ้กระดาษทิชชู่ เพิ่นขึ้นโดยตรงกับฟองน้ำ ผมลองแล้วเพิ่นบ่ค่อยขึ้นดอก นี่ผมหาวิธีใหม่ เดี๋ยวผมสิบอกเคล็ดลับเด้อ โอ้ เคล็ดที่ไม่ลับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่ง เนี่ยงามอีหลีครับ เขาก็จะปล่อยเพิ่นไว้อยู่ประมาณ ให้เพิ่นสูงกว่านี้นิดนึงครับ สูงประมาณข้อมือหนึ่งเนี่ย ไว้ในร่ม เติมน้ำให้เพิ่นจักหน่อย ถ้าเกิดเพิ่นยาวเกินก็จะใส่กล่องยาก ใส่ถ้วยโฟม ไอ้ใส่ถ้วยยากไหมครับ เนี่ยกำลังงาม เดี๋ยวสิบอกเคล็ดลับเด้อครับ เคล็ดที่มันไม่ลับ วันนี้สิมาอัปเดตผักเด้อครับ มื้อวันเสาร์ เสาร์ที่สิฮอดเนี่ยครับ เสาร์ที่สิฮอดนี่ผมจะตัดผักขาย เสาร์ที่ 16 มีนาคมกับอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมเนี่ย ผมจะตัดตอนเช้า ผมจะตัดขายนะครับ ผู้ใดเห็นคลิป ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อยากมาซิมก็เชิญ เชิญ บ่แพงเด้ สิขายนี่ครับเนี่ย สิตัดขาย สิแบ่งเป็นกำเป็นกอขาย งามครับ งาม อายุก็สิประมาณ 45 มื้อถึง 50 มื้อครับ อันนี้เอามาจากหลังบ้านที่เป็นชุดทดลองครับ ก็บ่ได้สวยปานใด แต่ของแท้อยู่ข้างในมันครับ ของแท้ สระแอ ทอทหาร รอเรือ สระแอ ไม้เอก สระแอ ทอทหาร รอเรือ ไม้เอก ของแท้ เนี่ยของแท้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่ผักกวางตุ้งมินิ กวางตุ้งน้อยครับ กินคอดผมบ่ทันได้เป็นกอคือเขาปานใด แต่ว่าก็งามอยู่ครับ ก็งาม เขาปลูกถี่เกินไปมั้ง หรือยังไง เดี๋ยวผมจะค่อยแก้ไขกันไป ก็สวยครับ ก็สวย เนี่ย มื้ออื่นในมื้อโทษครับ มื้อวันเสาร์ที่ 16 นะครับ เลขออกกันน่ะ กับอาทิตย์ที่ 17 นะ มาเช้าๆ ผ่านมาทางเฮียนมา ผมสิขาย เอาไปผัดไปซิมมันก่อน ทั้งแจกทั้งแถมล่ะไทเฮา พี่น้องบ้านไกลอยู่ใกล้ หรือพี่น้องบ้านไกลโทษ พี่น้องบ้านไกลอยากได้เคล็ดได้ลับก็มาเอา วิชาผมสิบอก บ่ได้เฮ็ดหยังยากดอกครับ เฮาเฮ็ดของเฮาไปเรื่อย มันก็งามนะครับ ผักสลัด โอ้ย สวยครับ เนี่ยครับ งาม สวยครับ สะระแหน่ปลูกใส่น้ำ โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง นี่กำลังเริ่มปลูก <laughs> อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมนะครับเด้อ วันเสาร์ที่ 16 กับอาทิตย์ที่ 17 ผมจะตัดผักพวกนี้ขาย มาอุดหนุน มาทั้งอุดทั้งหนุนกันเนี่ย เพื่อเป็นกำลังและแรงใจ ไกลบ่แม่นนะครับ ครับ สวัสดี มื้อฟ้าครึมๆ ครับ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ